สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่นะครับ คันนี้ Honda CRF 300L นะครับ รถจดทะเบียนปี 2021 เลยนะ คันนี้วิ่งน้อยนะครับ คันนี้วิ่งมาแค่ 1,800 กิโลเท่านั้นนะครับ วิ่งน้อยสภาพใหม่นะครับ คันนี้รถมือเดียวนะครับ ออกศูนย์ซื้อเงินสดนะครับ คู่มือกุญแจสำรอง book service มีครบไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ของแต่งมาอีกเพียบเลยนะครับผม มาครับลองชมสภาพความใหม่กันดูนะครับ คันนี้นะครับได้เป็นท่อนะครับ ท่อ FMF นะครับ Full System นะ ดูความสวยของท่อครับ สวยๆเลยนะครับผม คันนี้เปลี่ยนล้อมานะครับ ล้อเป็น RCB นะครับ มีล้อเดิมแถมให้อีกชุดด้วยนะครับ รัดด้วยยางคอนตินะครับ คอนติโรดนะครับ ดุมสีแดงๆสวยๆเลยนะครับ ตัวล้อสวยนะครับ ก้านดำนะครับ มีหมุดแดงด้วย ตัวที่พักเท้านะครับ เป็นของเซต้านะครับ กันลื่นนะครับ ไว้เหยียบลุยได้เลย การ์ดแฮนด์นะครับ การ์ดแฮนด์เซต้านะ มีของเดิมให้ด้วยนะครับ อันนี้มีชุดแฮนด์นะครับแฮนด์ Renthal นะครับ มี balance แฮนด์มีนวมให้นะครับ ปลอกแฮนด์โดมิโนนะครับ นี่ครับแฮนด์แต่ง ก้านเบรกก้านคลัตช์ของแต่งนะครับ เซต้ามีของเดิมให้ด้วย รถสวยนะครับ สภาพดีมีของเดิมให้นะครับ นี่ครับล้อหน้า RCB นะครับ สวยๆ รัดด้วยยางคอนติ ตัวรถสภาพดีนะครับ ดูแลรักษามาอย่างดีนะครับ วิ่งน้อยเจ้าของเดียว ใครสนใจนะครับ หาอยู่ลองเข้ามาชมกันได้เลยนะครับ ตัวใหม่นะครับ CRF 300 นะครับ มีล้อเดิมแถมให้ด้วยนะ ดูสภาพความใหม่ครับ ใหม่มาก เบาะสีแดงสวยๆนะครับ คันนี้มีท้ายสั้นให้ด้วยนะครับ นี่ดุมสวยๆเลย ดุมสีแดงนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูสักนิดครับ เสียงเพราะๆเลย รถคันนี้จอดอยู่ในซอยบรมราชชนนี 99 นะครับ ร้านเราชื่อร้าน KP Pro Superbike นะครับ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมรถทุกคันได้ในเว็บไซต์ kpprosuperbike.com นะครับ หรือว่า Facebook IG Line KP Pro Superbike นะครับ ทุกช่องทางเรามีทุกเบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้วนะครับ โทรตรงกันเข้ามาได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ